Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Mai, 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 mai. Numai, numai, numai ei, chipul tău și dragul pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พบกับพวกเราสองคนนะคะดิฉันอึ่งลี่ค่ะ
และดิฉันทิฟฟี่นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเรานะคะจะมาเออสอบถามความคิดเห็นของน้องๆและเพื่อนๆ ในโรงเรียนเรานะคะว่าระหว่างสายอาชีพและสายสามัญนะคะ แต่ละคนเห็นด้วยอย่างไรในการศึกษาต่อทางด้านนี้นะคะ ค่ะ ก็ติดตามชมตอนต่อไปได้เลยค่ะ
ไปเลย
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อหมวยค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อออนค่ะ
ระหว่างสายอาชีพกับสายสามัญสนใจเรียนสายไหนคะ
อืมถ้าจบม หกเหรอคะคิดว่าจะต่อสายอาชีพ
แล้วออน
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าสายอาชีพจะได้มีประสบการณ์การทำงานระหว่างเรียนด้วย
แล้วออนอ่ะ
อ๋อสายสามัญเหรอคะ
ทำไมล่ะ
ก็เรียนสายสามัญมาแล้วก็เนาะ
ขอสามคำสำหรับสายอาชีพด้วยค่ะ
เป๊ะเวอร์มากค่ะ
ขอสามคำด้วยครับ
วิชาการค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทค่ะ
ชื่อฝนค่ะ
เอ่อนัทกับฝนคะระหว่างสายอาชีพและสายสามัญนัทกับฝนสนใจสายไหนคะและเพราะอะไรคะ
สายสามัญค่ะ เพราะมีทางเลือกเรียนหลายช่องทางค่ะ แล้วก็ เออเราจะเรียนเป็นนายกอะไรก็ได้ค่ะ เรียนเป็นทหาร เรียนเป็นตำรวจ เรียนอะไรก็ได้แต่เรียนสายอาชีพนะคะทำงานนะคะก็นอกจากโรงแรม อ๋อ เปิดร้านขายอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาค่ะ เรียนสายสามัญดีกว่าค่ะ
แล้ว แล้วนัดล่ะคะ
ค่ะสำหรับเรานะคะก็มันก็ดีอยู่ทั้งสองอย่างค่ะแต่นัทชอบสายสามัญมากกว่าเพราะว่าเราได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวแล้วก็อีกอย่างเราก็ เหมือนกับอยากอยากแบบแต่งชุดมปลายอย่างนี้เนาะไม่อยากใส่ชุดเอ่อเหมือนสายอาชีพอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากใส่ๆแบวๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างเรียนสายสามัญเนี่ยก็มีทางเลือกเยอะเหมือนกัน เราสามารถที่จะไปเป็นหมอ หรือไปเป็นอะไรก็ได้ เป็นตเป็นทหารเป็นตำรวจหรืออย่างที่เราชอบอะค่ะ เราสามารถเป็นได้หลายอย่าง
ความก็ได้
ขอสามคำสำหรับสายสามัญค่ะ
I love you.
ขอสามคำด้วยค่ะ
อืมมันเด็ดมากค่ะ
บายค่ะ
บ๊ายบาย
ชื่ออะไรคะ
แจ็คกี้ครับ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
แตนค่ะ เอ่อแท็กกี้กับแตนนะคะ ระหว่างสายอาชีพและสายสามัญนะคะ เราสองคนสนใจเรียนสายไหนคะเพราะอะไรคะ
สายสามัญครับก็ อ่าสายสามัญ งานงานเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่า เอ่อจบไปแล้วได้หางานทำได้ดีมากกว่า
แล้วน้องล่ะคะ
สายสามัญ เรียนเรียนง่ายเข้าใจง่าย
ขอสามคำสำหรับสายสามัญ
เรียนเรียนเรียนได้ง่ายค่ะ
ขอสามคำสำหรับสายสามัญด้วยค่ะ
ใจจริง
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออินทิราดีแก่ค่ะ ค่ะ น้องอินทิราดีแก่นะคะ ระหว่างสายอาชีพและสายสามัญนะคะ น้องสนใจเรียนสายไหนคะ เพราะอะไรคะ
ก็เลือกสายสามัญดีกว่าเพราะว่าทางนี้จะได้รับความรู้มากกว่าเป็นสายที่จะเกี่ยวกับการลงมือทำอย่างเดียว
ค่ะ
ขอสามคำสำหรับสายสามัญด้วยค่ะ
ก็ ความรู้เต็ม
ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูคะวันนี้นะคะคุณหนูจะมาสอบถามความคิดเห็นครูนะคะระหว่างสายอาชีพและสายสามัญค่ะครูเห็นด้วยยังไงบ้างกับสองด้านนี้คะ
เห็นด้วยอย่างไรกับสายสามัญดีทั้งคู่ค่ะดีทั้งสองสาย แล้วแต่ว่านักเรียนจะชอบทางไหนนะคะทางสายสามัญเราก็ไปได้หลายอย่างไปได้หลายทางนะคะเรียนมหาลัยในระบบอุดมศึกษา แล้วแต่หนูก็วางแผนก่อนว่าเราอยากทำอาชีพอะไรนะคะแต่ถ้าเป็นสายอาชีพ ก็คือชัดเจนอยู่แล้วว่าเรียนไปเพื่อทำงาน โดยการฝึกอาชีพพัฒนาฝีมือค่ะไม่ว่าจะสายสามัญหรือสายอาชีพถ้าเราตั้งใจหนูก็สามารถทำสำเร็จได้ทุกสายนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ครับผมนายศีรษะครับ
ชื่ออะไรคะ
ผมนายธนาทิพย์ครับ
เอ่อนายธนาทิพย์และนายธีรศักดิ์นะคะ ระหว่างสายอาชีพและสายสามัญพวกคุณทั้งสองสนใจเรียนด้านสายไหนและเพราะอะไรคะ
ด้าน สายอาชีพครับ
เพราะอะไรคะ
อยากเรียนครับ
คุณสนใจด้านไหนคะ
สายอาชีพครับ
เพราะอะไรคะ
ผมถนัดในสายนี้ครับ
ขอถามคำสำหรับสายอาชีพด้วยค่ะ
จอยอแจ๋ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
กล้องครับ
ค่ะ กล้องคะระหว่างสายอาชีพและสายสามัญกล้องสนใจเรียนสายไหนเพราะอะไรคะ
สายอาชีพครับเพราะว่า มันสามารถ อาชีพที่เราชอบ ได้ครับ ชอบ
ค่ะเอ่อขอสามคำสำหรับสายอาชีพด้วยนะคะ
เจ๋งมากเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อปินค่ะ เจอกันค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออีทค่ะ
ระหว่างสายอาชีพและสายสามัญน้องๆสนใจเรียนด้านไหนคะและเพราะอะไรคะ
สาย สายอาชีพค่ะ
เพราะอะไรคะ
หางานง่าย
งั้นง่ายขอสามคำสำหรับสายอาชีพด้วยค่ะ
พูดแล้วพูดดิ อะไรดีวะ สุดยอดอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
พี่แจ๊คครับ
น้องแจ๊บคะระหว่างสายอาชีพและสายสามัญน้องแจ๊บสนใจด้านไหนคะ
สายอาชีพครับ
เพราะอะไรคะ
เรียนง่าย
เพราะเรียนง่าย มี สาวดูเยอะ
ค่ะ พี่ขอสามคำสำหรับสายอาชีพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ชื่ออะไรคะ นินค่ะ เอ่อนินคะระหว่างสายอาชีพและสายสามัญนินสนใจเรียนด้านไหนคะและเพราะอะไรคะ
กูไก่เตี๋ยเลยเหรอ
สายอาชีพค่ะ เพราะอะไรคะ จบมามีงานท ขอสามคำสำหรับสายอาชีพด้วยค่ะ เวอร์ค่ะ
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะคะกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้ากลัวลบหน้ามาพี่แทบหงายหลัง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพื่อ พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ อุ้ยอีกแล้วบล็อก สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ น้า ชื่ออะไรคะ
ชื่อป๊อปชื่อน้องฝนค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทค่ะ
ระหว่างสายอาชีพและสายสามัญฝนและนัทสนใจเอ่อสายไหนคะ เพราะอะไรคะ
สายสามัญค่ะ
สายสามัญ
เพราะทางเลือกเรียนเยอะ แล้วก็งานงานการทำ เอ้ย มีงานการทำที่ดีค่ะ ไม่เหมือนสายอาชีพค่ะ
แล้วนัทล่ะคะ
คิดว่าสายสามัญค่ะเพราะว่าได้อยู่ในโอวาทของพ่อแม่แล้วก็เออได้ใกล้ชิดกับครอบครัวนะคะแล้วก็อืม ถ้าสายอาชีพนี้มัน มัน <laughs> เอาใหม่นะ
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Mai, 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 mai. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Mai, mai, mai.
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Mai, mai, mai.